สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาธรรมะกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เอ่อใกล้ตัวมากๆค่ะ คือเรื่องกรรม
ครับผม
แต่จะเน้นไปที่กายกรรมนะคะ คือการกระทำทางกาย ตามคำสอนในพุทธวจนะเลย ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนพระราหุลไว้นะคะ
อืม เป็นหลักการที่สำคัญมากเลยครับ
ใช่ค่ะ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้หลักๆ ก็มาจากหนังสือ พุทธวจนะหมวดธรรมแก้กรรมนะคะ จะเป็นส่วนที่ว่าด้วยการพิจารณาการกระทำทางกายของเราเนี่ยแหละ แต่เป็นการพิจารณาหลังจากที่เราได้ทำมันไปแล้ว
ครับ คือดูผลย้อนหลัง
ใช่ค่ะ ดูว่าเราควรจะมองหรือว่าเอ่อจัดการกับสิ่งที่เราทำไปแล้วยังไง เพื่อให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปได้ค่ะ
ดีเลยครับผม
เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ หัวใจสำคัญที่พระพุทธองค์สอนไว้นะคะ ก็คือเมื่อเราได้ทำอะไรทางกายไปแล้วเนี่ย ให้ลองกลับมาพิจารณาดูค่ะ
ครับ พิจารณาว่า
ว่าการกระทำนั้นหรือกายกรรมอันนั้นเนี่ยมันส่งผลเสียหรือเปล่า คือมันไปเบียดเบียนตัวเองไหม ไปเบียดเบียนคนอื่นหรือเปล่า หรือว่าเบียดเบียนทั้งคู่เลย
อืม
การกระทำที่ไม่ฉลาดไม่ได้นำไปสู่ความสุข แต่กลับมีทุกข์ มีโทษ เป็นวิบาก เป็นผลตามมาแน่ๆ
ครับ แล้วถ้าเราพิจารณาแล้วพบว่า เอ๊ะ มันเป็นอกุศลไปแล้วนี่สิครับ ท่านสอนให้ทำยังไงต่อ
จุดนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับผม
จุดที่น่าสนใจมากในคำสอนนี้เลย ก็คือวิธีจัดการเมื่อรู้ตัวว่าทำอกุศลไปแล้ว ไม่ใช่แค่แบบว่ารู้สึกผิดเงียบๆคนเดียวนะคะ
อืม
แต่คำสอนท่านแนะนำให้แสดงเปิดเผยกระทำให้ตื้น
แสดงเปิดเผยกระทำให้ตื้น หมายความว่ายังไงฮะ
ก็คือท่านแนะนำให้นำเรื่องนั้นไปบอกไปเปิดเผยกับพระศาสดา หรือถ้าไม่มีก็คือกับเพื่อนพรหมจรรย์ผู้ร่วมปฏิบัติธรรมที่เป็นผู้รู้ที่มีปัญญา หรือที่เราเรียกว่าวิญญูชนนะคะ
อ๋อ คือต้องไปบอกคนอื่น ไม่ใช่เก็บไว้คนเดียวเหรอฮะ
ใช่ค่ะ อืม ที่ว่าต้องแสดงเปิดเผยนี่แปลกดีนะคะ ปกติเราทำผิดก็อยากจะเงียบๆไว้ ทำไมถึงต้องเปิดเผยคะ มันเหมือนเป็นการประจานตัวเองหรือเปล่า หรือว่ามีจุดประสงค์อื่น
ไม่ไม่เชิงการประจานหรือลงโทษนะครับ แต่มองได้ว่าเป็นการเอ่อเหมือนปลดเปลื้องภาระในใจเราเอง
อ๋อ
แล้วก็เป็นการแสดงความรับผิดชอบอย่างหนึ่งด้วย แบบเปิดเผยในชุมชนผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ ให้เกิดการตระหนักรู้ร่วมกัน
เข้าใจแล้วค่ะ
และที่สำคัญมากๆเลยคือ หลังจากเปิดเผยแล้วเนี่ยต้องตามด้วยการตั้งใจมั่นเลยนะครับ ว่าจะสังวร
สังวร
ครับ สังวรก็คือการสำรวมระวังอย่างแน่วแน่ในอนาคตเลย ว่าจะไม่กลับไปทำสิ่งนั้นซ้ำอีก คือมุ่งแก้ไขไปข้างหน้า ไม่ใช่จมอยู่กับความผิดพลาดเดิม
อ๋อ ชัดเจนเลยค่ะ คือยอมรับความจริงก่อน เปิดเผยเพื่อปลดเปลื้องแล้วก็รับผิดชอบ จากนั้นก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำในอนาคต
ๆ ถูกต้องครับ กระบวนการมันเป็นแบบนี้เลย
โอ้ ดีมาก ไม่ได้เบียดเบียนใครเลย เป็นประโยชน์ เป็นสิ่งที่ดี แบบนี้คือเป็นกุศล ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นแบบนั้นก็คือกุศล คือการกระทำที่ฉลาด มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นผล
แล้วกรณีที่เป็นกุศลนี่เราควรทำยังไงต่อคะ เฉยๆไว้หรือว่า
อ๋อสำหรับกรณีที่เป็นกุศลนะครับคำสอนท่านก็แนะนำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกยินดีอยู่กับตัวเองครับ ให้เกิดปีติ
ปีติ
ครับปีติคือความอิ่มใจ ความเอิบอาบใจ แล้วก็ปราโมทย์คือความเบิกบานใจ ปลื้มใจที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราได้ทำสิ่งที่ดีงามนั้นไป
อืม
การรับรู้ถึงความสุขที่เกิดจากการทำดีแบบนี้มันก็เหมือนเป็นกำลังใจเป็นรางวัลเล็กๆ ให้เราอยากทำดีต่อไปนะครับ
อ๋อ ให้รับรู้ความสุขจากการทำดีนี่เอง แล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ นอกจากรู้สึกยินดีแล้ว
มีครับ นอกจากความรู้สึกดีๆภายในแล้วเนี่ย ท่านยังแนะนำต่อด้วยว่า ให้ตามศึกษาในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ ทั้งกลางวันและกลางคืน
โห ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ตามศึกษาในกุศลธรรม ทั้งกลางวันและกลางคืน คือไม่ใช่แค่ดีใจแล้วก็จบไปเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ดีใจแล้วปล่อยผ่าน แต่มันคือการต้องมีความต่อเนื่อง ต้องตอกย้ำ ต้องพัฒนาสิ่งที่ดีนั้นให้มันงอกงามขึ้นไปอีก
อืม
เหมือนกับว่าความยินดีนั้นต้องไม่นำไปสู่ความประมาท แต่ให้เป็นแรงกระตุ้น ให้เราอยากทำความดีนั้นๆอีก อยากศึกษาธรรมะข้อนั้น หรือฝึกฝนคุณธรรมนั้นๆ ให้มันชำนาญขึ้นไปอีก ให้เป็นเนื้อเป็นตัวของเราจริงๆ ทำไปเรื่อยๆ ทั้งกลางวันกลางคืนเลย คือทำอย่างต่อเนื่องครับ
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปแล้วก็คือ ไม่ว่าผลการพิจารณากรรมทางกายของเราเนี่ย จะออกมาเป็นอกุศลคือไม่ดี หรือเป็นกุศลคือดี หลักการนี้ก็เน้นไปที่การรู้เท่าทันผลของการกระทำของตัวเองเสมอนะคะ
ครับผมต้องรู้เท่าทัน
เพื่อนำไปสู่การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ถ้ามันไม่ดีก็ยอมรับเปิดเผยแล้วก็ตั้งใจแก้ไขป้องกัน ถ้ามันดีก็ชื่นชม ยินดี แล้วก็มุ่งมั่นศึกษาทำต่อไปให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก
ใช่เลยครับ มันเป็นกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาตนเองที่ไม่สิ้นสุดเลย
เหมือนการเป็นการฝึกฝนตนเองให้มีสติรู้ตัวตลอดเวลาเลยนะคะ
ครับ แล้วก็ใช้ปัญญาในการพิจารณาผลที่เกิดขึ้นจริงจากการกระทำของเรา เพื่อจะปรับปรุงแก้ไขส่วนที่มันบกพร่อง แล้วก็ส่งเสริมส่วนที่ดีงามอยู่แล้ว ให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก เหมือนเราคอยทำความสะอาด คอยบำรุงรักษาจิตใจเราอยู่เรื่อยๆนะครับ
เป็นหลักการที่เอ่อเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งแล้วก็นำไปปรับใช้ได้จริงๆในชีวิตประจำวันเลยนะคะทำให้การกระทำแต่ละอย่างของเรามันมีความหมายขึ้นมาแล้วก็นำไปสู่การเติบโตได้ตลอดเวลา
ครับผม
ทีนี้ ก็น่าคิดต่อนะคะว่าหลักการพิจารณาผลแบบนี้คือพิจารณาทั้งกุศลและอกุศลหลังจากที่เราได้ทำไปแล้วซึ่งในที่นี้พระพุทธองค์เน้นที่กายกรรมหรือการกระทำทางกายเป็นหลักเนี่ย
ครับ
เราจะสามารถนำหลักการเดียวกันนี้มาประยุกต์ใช้กับการกระทำทางวาจา หรือวจีกรรมคำพูดของเรา หรือแม้กระทั่งกับความคิดความตั้งใจภายในใจของเราหรือมโนกรรมได้ยังไงบ้างคะ
อืม น่าสนใจครับ
ลองคิดดูนะคะว่าถ้าเราลองทบทวนคำพูดที่เราเพิ่งพูดไป หรือความคิดที่เราเพิ่งคิดไป แล้วลองพิจารณาตามแนวทางนี้ดูว่ามันเบียดเบียนไหม เป็นกุศลหรืออกุศล แล้วก็จัดการตามนั้น เช่น ถ้าเป็นคำพูดไม่ดีก็อาจจะหาทาง เปิดเผย ขอโทษ ตั้งใจปรับปรุง หรือถ้าเป็นความคิดดีๆ ก็ชื่นชม แล้วก็ตั้งใจคิดดีๆ แบบนั้นต่อไป มันจะช่วยขัดเกลาเราได้มากขึ้นขนาดไหน อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อกันดูนะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าพิจารณาต่อยอดได้ดีเลยครับผม